ครับสวัสดีครับผมธีระตน์ บางเพ็ชร์นะครับผอ.ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดทุกวันนี้นะครับมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นจำนวนมากนะครับ จะเรียนเชิญ ประชาชน และเครือข่าย ทุกภาคส่วนไม่ว่าภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับ หรือสื่อโซเชียล ทั้งหมดที่มีอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ให้ร่วมกัน ต่อต้านการทุจริตในพื้นที่ที่เกิดขึ้นไม่ว่าในระดับ ชุมชนตำบลอำเภอ หรือจังหวัดในส่วนของ ราชการส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับหากท่านพบเห็นการทุจริต นะครับหรือเห็นแล้ว ส่อไปในทางที่ ไม่สุจริตนะครับอยากให้ท่านเนี่ยแจ้งข่าว หรือ แจ้งเหตุมาที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพราะทุกวันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่านเห็นไม่ว่า เร็วๆนี้นะครับที่มีการจับกุมข้าราชการระดับสูงนะครับหากท่านเป็นหูเป็นตานะครับ เช่นเดียวกับกรณีที่ผ่านมานะครับมีการเรียกรับนะครับการแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งเป็นข่าวดังไปเมื่อวานนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ ภาคส่วนราชการหรือประชาชนที่เขาได้รับข้อมูลมาเขาก็แจ้งมายังสำนักงานปปช.นะครับเช่นเดียวกันนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานปปช.นะครับก็มีศูนย์ที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับในการที่ท่านจะแจ้งข้อมูลเข้ามานะครับอาจจะเป็นบัตรสนเท่หรือแจ้งทางสื่อโซเชียลทางโทรศัพท์ทางสำนักงานปปช.เนี่ย จะเก็บเป็นความลับนะครับในการ เฝ้าระวังติดตามนะครับหากท่าน พบเห็น สิ่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเจ้าที่ของรัฐใช้อำนาจโดยไม่ชอบท่านแจ้งมาได้นะครับที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดทางสำนักงานปปช.เนี่ยจะเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้เป็นความลับและปกปิด แหล่งที่มาของข้อมูลในการแจ้งข่าวสาร นะครับทางเราพร้อมนะครับที่จะดำเนินการด้วยความรวดเร็วปัจจุบันนะครับทางสำนักงานปปช.เนี่ยมีศูนย์นะครับ รับเรื่องราวร้องทุกข์ทางสื่อโซเชียลนะครับที่เราดำเนินการกัน แทบทุกวันนะครับเมื่อเราได้รับเรื่องเนี่ยเราจะลงพื้นที่โดยไม่ได้เปิดเผยแหล่งที่มาของข้อมูลเราจะลงไปหน้างานนะครับไปดูพื้นที่และเรียกเจ้าหน้าที่เนี่ยหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับมาเพื่อตรวจสอบโดยเร็ว